สวัสดีค่ะ ครูฝ้ายนะคะ ในวันนี้ครูฝ้ายจะพาเด็กๆมาฝึกใช้โพรแทรกเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมนะคะ ซึ่งโพรแทรกเตอร์เนี่ยจริงๆแล้วมีหลายชนิดเลย ในระดับชั้นประถมก็จะได้เรียนทั้งชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้าและชนิดครึ่งวงกลมค่ะ แต่ที่ใช้ง่ายๆนะคะ แล้วก็สร้างมุมง่ายๆ ดูง่ายๆ ก็คือชนิดครึ่งวงกลมค่ะ เดี๋ยวครูฝ้ายจะพาเด็กๆมาดูกันเลยเนาะ เรามาเปิดที่หนังสือเรียนไปที่หน้า 131 กันเลยค่ะเด็กๆ อย่างข้อ 1 ให้สร้างมุม ABC ถ้าใส่หมวกให้ตัวอักษรอะไรตัวนั้นจะอยู่ตรงกลางนะคะ ABC มีขนาด 20 องศา แล้วก็ให้บอกชนิดด้วย เพราะว่าเสร็จแล้วให้บอกชนิดของมุมด้วยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ในการวาดนะคะ ให้ตอนแรกเนาะ รังสีที่เขาให้มายังไม่มีจุดเลย ยังไม่มีชื่อนะ ให้เราทำการใส่ชื่อไว้โดยมีจุดไว้ก่อน ตรงนี้ ตรงที่ด้านที่ไม่มีหัวลูกศรนะคะ การที่เราจะใส่ตัวอะไรให้เราดูตัวตรงกลางค่ะ ตัวตรงกลางนี่คือมุม ABC ใส่หมวกให้ตัว B เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้คือชื่อว่าจุด B นะคะ ส่วนจุดอีกหนึ่งจุดที่อยู่ใกล้ๆลูกศรนะคะไว้สร้างชื่อมาอีกหนึ่งจุด จุดอะไรเอ่ย ให้ดูที่เราจะเลือก A หรือ C ก็ได้ ครูฝ้ายขอเลือก C ไว้เนาะ เพราะว่าครูฝ้ายอยากได้ A อยู่ทางโซนบนๆนะคะ เราได้รังสี BC แล้วนะคะ เวลาอ่านชื่อเราจะอ่านจากตัวที่ไม่มีหัวลูกศรก่อน แล้วไปหาตัวที่มีลูกศรนะคะ ก็คือ รังสี BC ค่ะ จากนั้นให้เด็กๆเตรียมโพรแทรกเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมมาเลย แล้วตรงนี้นะคะเรียกว่าจุดกึ่งกลาง วางจุดกึ่งกลางของเราให้ทับกับ จุด B ค่ะ วางลงไปเลยนะคะ แล้วพอจุดกึ่งกลางทับลงไปแล้วนะคะ ต้องเป๊ะพอดีเลยนะ แล้วเราก็ให้เส้นแนว0องศานะคะ เส้นแนว0องศาจะมี2ฝั่งเนาะ ฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือ เส้นแนว0องศานั้นอยู่ทางฝั่งขวามือนะคะ ตรงนี้มันจะทับฝั่งขวามือกับแขนของมุมก็คือรังสี BC ไปแล้วนะคะ ทับพอดีเป๊ะเลย พอทับเสร็จแล้วให้เด็กๆ ตอนนี้เด็กๆจะสับสนว่าจะเจอเลข2เลขใช่ไหมเอ่ย ให้ครูฝ้ายจะขอแนะนำเทคนิคนะคะ ให้มอง จากเลขน้อยขึ้นไปก็คือมองจาก0ขึ้นไป ต้องเริ่มจาก0เสมอนะคะ แนว0องศา เริ่มจาก0มองขึ้นไปหา20ค่ะ เพราะว่าโจทย์บอกให้เอา20องศา 10 20 พอ20เราไม่สามารถจุดทะลุเครื่องมือเราแล้วไปโดนกระดาษได้ ให้เรามองตามแนวเส้นนะคะ มอง ลากออกไปทางขอบ ลากออกไปเบาๆ 20 ตรงนี้เนาะ ลากออกไปทางขอบเบาๆ แล้วก็ไปจุด จะได้ว่า อยู่จุดขอบนอกนี้พอดี ซึ่งสังเกตไหมคะว่า ตรงนี้เนาะ เด็กๆจะเห็นเลขที่มาคู่กับ 20 ก็คือ 160 นะคะ ซึ่งเวลาเลขที่อยู่คู่กันแบบนี้ จะบวกกันแล้วได้ 180 พอดีเลย เราได้ 20 ตรงนี้นะคะ มองไปหาก็จะเจอ 160 แล้วก็ใช้เส้นแนวเดียวกันกับ 160 เลยค่ะ จุดไว้เลยนะคะ พอจุดเสร็จแล้วปล่อยค่ะ เขียนจุด นี้ไว้ชื่อจุด A เพราะว่าเรายังขาดตัว A ไปนะคะ B เราได้แล้ว C เราได้แล้ว แล้วก็ขาดตัว A เขียนจุด A ไว้ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆใช้ไม้บรรทัดหรือไม้สันตรงก็ได้ ว่าจะใช้ไม้บรรทัดนะคะ ลากเชื่อม ถ้าใครไม่มีก็ใช้ตรงสันตรงของ โพรแทรกเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมได้เลย วางอย่างนี้ก็ได้ นี่นะคะ แต่พอดีว่ามันจะหนาไปหน่อยเนาะ แล้วจะทำให้เส้นเราคลาดเคลื่อน ครูฝ้ายจะขอใช้เป็นไม้บรรทัดนะคะ วาง เราไม่ได้วัดความยาวอะไรเลย เราแค่ใช้ในการลากเชื่อมค่ะ เชื่อมจุด 2 จุด คือจุด B มาหาจุด A ค่ะ เชื่อมไป นะคะ จะผ่านจุดพอดีเลย แล้วก็ให้เลยออกไปนิดหน่อยนะคะ เล็กน้อย แล้วใส่หัวลูกศรไว้ว่ามันต่อไปได้อีกนะคะ นี่คือรังสีเส้นใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือรังสี BA นะคะ หรือเรียกว่าแขนของมุม เป็นแขนที่2นะคะ จากนั้นให้เด็กๆทำการโค้งมุมตรงนี้ไว้ เมื่อเราสร้างส่วนโค้งแล้วนะคะ จากแขนของมุม แขนที่1 ไปหาแขนที่2นะคะ เพื่อให้เห็นบริเวณนี้ว่า มุม ABC นั้นกาง 20 องศาจริงๆนะคะ แบบนี้เนาะ เรียบร้อยแล้ว เราก็ถือว่าเราสร้างมุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เขียนชนิดของมุมด้วย ระบุชนิดของมุมนะคะ ที่ครูฝ้าย เคยพาร้องเพลงจำได้ไหมเอ่ย เพลงนะคะ เพลง ชนิดของมุมที่ครูฝ้ายพาร้องไป ถ้าเกิดว่าน้อยกว่า 90 องศานั้นเราจะเรียกว่ามุมแหลมค่ะ มุมแหลม ถ้าเป็น 90 องศาพอดีแบบนี้ เราจะเรียกว่ามุมฉาก เขียนชนิดของมุมลงไปก่อนก็ได้ แล้วเราค่อยมาสร้างด้วยกันเนาะ ถ้ามากกว่า 90 องศาขึ้นไป แล้วก็น้อยกว่า 180 องศานะคะ อย่างนี้เนาะ จะเป็นมุมป้านค่ะ ถ้ามากกว่า 90 นะคะ คือมุมป้าน และอย่างนี้ล่ะ 78 องศามุมอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ มุมแหลมนะคะ เพราะว่าน้อยกว่า 90 องศา ต่อไปค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาเขียนไปก่อนเลยเนาะ เพราะว่าง่ายมากนะคะ แล้วเราจะมาสร้างไปด้วยกันค่ะ ต่อไปเป็น 180 องศาล่ะคะ ถ้าข้อ 5 เนี่ย ขนาดของมุม POR เนี่ยค่ะ มุม POR มีขนาด 180 องศา 180 องศา ก็คือ 2 เท่าของมุมฉาก 2 เท่าของ 90 องศานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น 2 เท่าของ 90 องศา นั่นเรียกว่ามุมตรงนั่นเองค่ะ สุดท้ายข้อสุดท้ายนะคะ เป็นมุมที่เกิน 180 ไปแล้วเนาะ แต่ว่าน้อยกว่า 360 องศาอยู่ เพราะฉะนั้นนี่คือมุมกลับค่ะ นี่นะคะ ใส่ชนิดของมุมไปแล้วนะคะ เรามาสร้างมุมกันเลยค่ะเด็กๆ อย่าง 90 องศานี่ง่ายมากเลย วิธีการนะคะ ตอนนี้ใส่หมวกให้มุม E ให้จุด E เราต้องเอา E ไว้ตรงจุดนี้นะคะ จุดที่ไม่มีหัวลูกศรเนาะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งใกล้ๆกับหัวลูกศรนะคะ เด็กๆจะเอาเป็น E หรือ D หรือ F ก็ได้นะคะ จะเอาเป็นตัว D หรือตัว F ก็ได้ ครูฝ้ายขอเอาเป็นตัว D เนาะ ตัว D ละกันค่ะ เลือกอะไรก็ได้ หรือบางคนอาจจะชอบตัว F ก็เป็นตัว F ก็ได้นะคะ พอเราได้จุด 2 จุดนี้เรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ค่ะ อย่าลืมนะ นี่อุปกรณ์สำคัญเลยในบทนี้ที่เราจะต้องใช้นะคะ แล้วก็เตรียมมาด้วยในเวลาเรียนนะคะ คนไหนที่ไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะทำยากทำไม่ได้เลยแหละ จริงๆก็สร้างไม่ได้เลยแหละ เพราะว่าตัวอุปกรณ์ชิ้นนี้ครูฝ้ายก็จะสอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ขอสอนแบบง่ายที่สุดก่อนเนาะ เราก็วางเลยค่ะ วางจุดกึ่งกลางของโพรแทรกเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมไว้ที่จุด E แล้วต้องระวังนะคะ อย่าให้คลาดเคลื่อนตรงนี้ ตัวเส้นแนว0องศานะคะ ให้ทับกับแขนของแขนแรกพอดีนะคะ แขนหรือรังสี ED ต้องเป๊ะพอดี อย่าให้เลยขึ้นแบบนี้ก็ไม่ได้ ลงอย่างนี้ก็ไม่ได้ ต้องเป๊ะพอดีนะคะ ทับพอดีแบบนี้เลยสนิท ต้องสนิทนะคะ พอทับเสร็จแล้ว ให้เด็กๆมองไปที่ 90 องศาค่ะ ถ้าฝั่งนี้แตกต่างจากข้อเมื่อกี้นะคะ เด็กๆดูดีๆ ฝั่งนี้แขนของมุม แขนเนี่ย แขนที่เขากำหนดให้มาเนี่ย มาทับเส้นแนว0องศา ฝั่งที่อยู่ซ้ายมือ แต่ถ้าเป็นรูปนี้คือฝั่งที่อยู่ขวามือเนาะ ตอนนี้ทับฝั่งที่อยู่ซ้ายมือ เด็กๆจะดูตัวเลขตัวในไม่ได้แล้ว เด็กๆจะต้องดูตัวเลข นอกเส้นนอกนะคะ วงนอกจะมีวงในกับวงนอกนะคะ โค้งในกับโค้งนอก ให้ดูโค้งนอก เพราะว่าโค้งนอกนั้น เริ่มที่0ต้องดูตัวเลขที่เริ่มที่0เสมอนะคะ มองขึ้นไปหา 90 องศานี่0ไปหา 10 ไปหา 20 อันนี้ครูฝ้ายมือหนึ่งครูฝ้ายกดไว้นะคะ 30 40 50 60 องศา 70 องศา 80 องศา 90 องศาอยู่ตรงนี้พอดี ตรงกันพอดี ครูฝ้ายจุดไว้ที่เส้นอยู่นอกนี้นะคะ อย่างนี้เนาะ จับไว้แน่นๆ แล้วก็จุดลงไปเลย จุดลงไปค่ะ เราปล่อย แล้วก็พอมั่นใจแล้วก็ยกขึ้นเลย เราจะได้จุดแล้วนะคะ อาจจะดูเลยสูงเลยข้อไปไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยขยับลงมา หรือเลยก็ได้นะคะ ครูฝ้ายไม่ว่านะคะ แล้วก็เขียนจุด นี่คือจุด จุดอะไรที่ขาดไป จุด F เนาะ จุด F ฝ้ายเขียนไว้แบบนี้ แล้วก็ให้เด็กๆลากเส้นต่อเชื่อมจุด 2 จุดนี้เลยค่ะ E กับจุด F ค่ะ ลากขึ้นไปเลยจาก E ขึ้นไปหา F แล้วเลย F ขึ้นไปเลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็ใส่หัวลูกศร แบบนี้นะคะ ซึ่ง ยังไม่เสร็จขั้นตอนค่ะ เราจะต้องทำการแสดงให้เห็นว่าเราวัดมุมจากรังสีไหนมาหารังสีไหนนะคะ จากรังสี ED ไปหารังสี EF นะคะ เราจะทำเป็นส่วนโค้งแบบนี้ก็ได้ แต่ว่า ความพิเศษของมุม 90 องศาที่เป็นมุมฉากนั้น เราไม่ต้องทำเป็นส่วนโค้ง เราสามารถทำเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้ได้ เป็นการบ่งบอกแบบสี่เหลี่ยม เพื่อให้รู้ว่า ตรงนี้นะ มุมตรงนี้นะ มุม DEF เนี่ยเป็นมุมฉากนะคะ หรือถ้าใครทำส่วนโค้งมาให้ครูฝ้ายก็ไม่ผิดนะคะ เด็กๆ แต่ว่าเพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ครูฝ้ายจะทำให้เป็นสี่เหลี่ยม เฉพาะ 90 องศานะคะ ที่ทำเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ได้แล้ว หรือถ้าใครคิดว่ามันเลยข้อไปเด็กๆจะขยับลงมาก็ได้นะคะ จุด F อาจจะมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ เด็กๆได้ค่ะ จุด F อยู่ตรงนี้นะคะ ขอให้อยู่บนเส้น แล้วก็ตัดให้เหลือลูกศรอยู่แค่นี้ แล้วลบโซนนี้ออกไปก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ได้ ถัดมาค่ะ ถ้าเป็นแบบมุมป้าน ทำได้ไหมเอ่ย ครูฝ้ายขอให้เด็กๆฝึกทำข้อนี้และข้อนี้ด้วยตัวเองก่อนเนาะ 3 กับ 4 ครูฝ้ายจะขอฝากไว้นะคะ แล้วก็เรามาทำข้อ 5 ด้วยกันเลย ข้อ 5 นั้นเป็นมุม 180 องศาค่ะ มุม 180 องศาคือมุมตรงสร้างง่ายมาก ขั้นตอนคือ ตอนนี้ยังไม่มีจุดอะไรเนาะจุดไว้2จุด ใส่หมวกให้ตัว O ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้คือตัว O จุด O แล้วก็อันนี้เป็น P ก็ได้ PO แล้วเราต้องการรังสี OR ต่อนะคะ ให้เด็กๆวางเลยค่ะ นี่ขั้นตอนเลยเนาะทำไปตามที่ครูฝ้ายสอนนะคะ ในตัวอย่างแรกๆนะคะ วางให้ตรงเป๊ะพอดีเลย แล้วมองตอนนี้ รังสีของเรา รังสีที่เขาให้มา ทับกับเส้นแนว0องศาฝั่งซ้ายมือ เราต้องมองจากศูนย์ตัวนอกศูนย์ขึ้นไปหา มองไปหา 180 ให้ได้ เราจะมองจาก 180 นี้มาไม่ได้นะคะ เราต้องมองจากเลข0ขึ้นไป มองไป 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 มองไปหา แล้วไปเจอ 180 นอกอยู่ที่ ตรงกันข้ามพอดี ตรงนี้ไฟจุดไว้นะคะ นี่ แบบนี้ แล้วก็ไฟตั้งชื่อให้ตรงนี้ว่านี่เป็นตัว R แล้วก็ให้ลากเชื่อมจุดค่ะ ระหว่างจุด O ไปหาจุด R เชื่อมเลยค่ะ ลากเชื่อมเลยนะคะ ลากเชื่อมจุดนี้เลย ลากแล้วก็เลยออกไปเล็กน้อย ใส่หัวลูกศรไว้ จากนั้นทำส่วนโค้งจากแขนแรกไปหาแขนที่2 เพื่อบ่งบอกว่าเราวัดมุมจากแขนนี้นะ แขนรังสี OR ไปหารังสีOP เราวัดจากรังสี OP ไปหารังสี OR ค่ะ เป็นมุมตรงนะคะ แล้วถ้าการสร้างมุมกลับล่ะคะ เราจะทำยังไง ครูฝ้ายมีเทคนิคง่ายๆมาบอกเด็กๆค่ะ อย่างจุดนี้ทำเหมือนเดิมนะคะ ใส่หมวกให้ตัว T เพราะฉะนั้นจุดตรงกลางนี้คือจุด T เลยค่ะ นี่เนาะ แล้วก็อันนี้เอาเป็นจุด S ก็ได้ เราต้องการสร้าง TU นะคะ รังสี TU ก็ ให้เด็กๆสังเกตดูตรงนี้เกิน 180 เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาให้สร้างมุมที่มีขนาดเกิน 180 องศา ให้เด็กๆใช้ 360 ใช้การสร้างมุม 360 องศา ลบมาลบด้วยมุมตัวนี้ค่ะ จะสร้างง่ายขึ้น เป็นการคิดย้อนกลับนะคะ เพราะฉะนั้นเหลือ 20 องศา นั่นคือให้เรา สร้างมุม 20 องศานะคะ สร้างตัวนี้แทน ปิ๊ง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 อย่างนี้เนาะ สร้าง 20 องศาแทนค่ะ ครูฝ้ายจะขอวาง จุดให้ตรง จุดกลางให้ตรงนี้นะคะ เส้นแนว0องศาทับพอดี แล้วก็สร้าง 20 องศาค่ะ มองจากศูนย์ขึ้นมา เจอตรงนี้ใช่ไหมเอ่ย จุดไว้นะคะ พอจุดไว้เสร็จแล้ว ใส่ว่าเป็นนี่คือจุด U แล้วเราก็ทำการลากเส้นเชื่อมเลยค่ะ สร้างรังสีเลยนะคะเด็กๆ สร้างเลย เชื่อมขึ้นไป นี่ลากขึ้นไปแล้วก็สร้างเป็นรังสีนะคะ ใส่หัวลูกศรไว้ จากนั้นถ้าเป็นมุมแหลมเราจะทำส่วนโค้งจากรังสี TS ไปหารังสี TU แบบโค้งเล็กๆนี้ แต่มุมกลับเราจะโค้งกลับกันค่ะ โค้งทางตรงนี้เนาะ ไว้จะขอโค้งจากข้างนอก ไป แล้วจะเกิดเป็นส่วนโค้งแบบนี้นะคะ ไม่ต้องลากหมดนะคะ จากรังสี TS ลากมาหารังสี TU แบบนี้ ถ้าเป็นมุมกลับจะมีลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆ ซึ่งการสร้างถามว่ายากไหมไม่ยากเลย แต่ก่อนอื่นเราจะต้อง ใช้การสร้างมุมแบบ 20 องศานะคะ โดยเอา 360 องศามาลบออกด้วย 340 องศานะคะ ตัวนี้จะต้องใช้ นำเสมอ จะต้องนำมาเป็นตัวตั้งลบเสมอนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะครูฝ้ายอยากจะให้เด็กๆฝึกทำแบบฝึกหัด 8.9 นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มเล็กนี้เลยนะคะ หน้า 56 นะคะ แต่ว่าในแบบฝึกหัดนั้น เขาไม่มีแขนของมุม แขนแรกมาให้เราต้องสร้างเอง แล้วก็มาสร้างด้วยกันเลยค่ะเด็กๆ ขั้นตอนแรกเนาะ เราต้องการ สร้างมุม ABC ที่มีขนาด 105 องศา ให้เด็กๆลากรังสีแรกก่อน ลากมาเส้นแนวนอนก็ได้แบบนี้ ลากมาง่ายๆ ลากเชื่อมมา ประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็จุดตรงนี้ ถ้าเด็กๆถนัดในการวางแขนของมุมไว้ฝั่งซ้ายหรือขวา เลือกอันไหนก็ได้ที่เราถนัด อย่างครูฝ้ายคิดว่าเด็กๆหลายคนถนัดที่จะวางแขนของมุมไว้ทางขวาดูเลขในนะคะ ถ้าถนัดแบบนี้ก็ จุด ตรงนี้คือจุด B แล้วก็ตรงนี้คือ จุด C จุด C เอา A ไว้ทางบนก็ได้นะคะ แล้วลากเชื่อมต่อไปให้มันเป็นรังสีนะคะ ลากเลยออกไปใส่หัวลูกศรไว้ แล้วก็ นี่เลยค่ะ วาง จุดกึ่งกลางให้ตรงกับจุด B เส้นแนว0องศาทับกับรังสี BC มองไปหา 105 องศา 105 อยู่ตรงไหนเอ่ย มองนะคะ นับจาก 0 ขึ้นไป 0 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 อยู่ตรงนี้ 110 อยู่ตรงนี้ค่ะ แต่ 105 ล่ะ นี่นะคะ 110 100 กับ 110 105 จะต้องอยู่ตรงกลางระหว่าง 100 กับ 110 เด็กๆก็มองลูกศร มองเขาเรียกว่ามองขีดนะคะ ขีดที่อยู่ตรงกลางระหว่างตัวนี้เลย ก็คือเส้นนี้เลยนะคะ แล้วลากขึ้นไปหา ใส่จุดไว้ แบบนี้นะคะ พอได้แล้วเด็กๆก็ ลากลงมาก่อนก็ได้ เพื่อไม่ให้มันเลยข้อเนาะ ไว้ลากไปตรงนี้ ครูฝ้ายใส่ลูกศรไว้ตรงนี้ครูฝ้ายขอจุดไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อให้ไม่เลยข้อ จุดนี้คือจุด A แล้วเราก็จะได้ว่า มุม ABC มีขนาด 105 องศาเรียบร้อยแล้ว และอย่าลืมใส่ส่วนโค้งนะคะ ที่บอกว่าเราวัดจากแขนแรกมาหาแขนที่2 ส่วนโค้ง เสร็จแล้วค่ะ แล้วบอกชนิดของมุมด้วย ชนิดนี้ มุม 105 องศานั้นมากกว่า 90 แต่น้อยกว่า 180 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเป็นมุมป้านนะคะ จำให้ได้นะ ชนิดของมุมนี้ง่ายมาก ถ้าใครจำไม่ได้ไปดูที่เพลงของครูฝ้ายเลยค่ะ ต่อไปนะคะ สร้างมุมที่มีขนาด 60 องศาค่ะ เรามาทำไปด้วยกันอย่างรวดเร็วเลยเนาะ เพราะว่าในตัวอย่างแรกๆครูฝ้ายอธิบายแบบ ช้าๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาทำอย่างรวดเร็วกันเลยค่ะ
ไฟลากเส้นหนึ่งเส้น ไฟจุดไว้ นี้ จุด E ตอนนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เราเอาเส้นแนวศูนย์องศามาไว้ทางซ้ายมือบ้างนะคะ อันนี้เป็นจุด B แล้วก็นี่เลยไฟวางจุดให้ตรงนะคะ เส้นแนวศูนย์องศาให้ตรง แล้วก็มองไปหา 60 องศา ตรงนี้ขอให้ทับลงไปกับกระดาษเลยนะคะ 0 80 ไปหา 20 30 40 50 และ 60 จุดๆตรงนี้ค่ะ จุดไว้เลย จุดไว้นะคะ จุดไว้แล้วก็ลากเชื่อมลงมา ยังไม่ต้องใส่ชื่อมุมก็ได้ ยังไม่ต้องใส่ชื่อจุดนั้นก็ได้ ลากเชื่อมลงมาก่อน แต่มาใส่จุดทีหลังก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ F เสร็จแล้ว อย่าลืมส่วนโค้งค่ะ เราวัดจากนี้เนาะ ที่นับ0ขึ้นไปหา 60 ตรงนี้ 60 องศาเป็นมุมอะไรเอ่ย มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 90 เป็นมุมแหลมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
ไปนะคะ เป็น 4 ข้อที่เหลือครูฝ้ายขอให้เด็กๆทำเองได้ไหมเอ่ย ทำด้วยตัวเองนะคะ ฝึกทำนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ไม่ยากเลย ให้เด็กๆฝึกให้คล่องนะคะ